สวัสดีครับน้องๆ พี่เจไดนะครับ วันนี้พี่จะมาเฉลยข้อสอบเคมีวิชาสามัญปี สองห้าหกสาม นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องคุยกันก่อนเกี่ยวกับข้อสอบชุดนี้นะครับ ข้อสอบเก้าวิชาสามัญปี สองห้าหกสาม นะครับ อันนี้เป็นปีสุดท้ายก่อนที่สสวทจะเริ่มออกในปี สองห้าหกสี่ นะครับ ซึ่งเทปเนี้ยพี่ก็อัดหลังจากปี สองห้าหกสี่ เพื่อที่จะได้ให้น้องปีหลังๆเตรียมตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ข้อสอบชุดเนี้ยมีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ น้องๆจะมีเวลาทำทั้งหมด เก้าสิบ นาทีหรือชั่วโมงครึ่งนั่นเองครับ ซึ่งฟังแล้วเนี่ยมันดูเป็นเวลาที่ค่อนข้างบีบเลยทีเดียวครับ เพราะว่า อ่า ห้าสิบ ข้อ เก้าสิบ นาทีเลยเนาะ แล้วแต่ละข้อก็บางข้อก็ต้องคำนวณด้วย ซึ่งถ้าเราไม่คล่องก็จะทำให้บางข้อเราติดนานเกินไปหรือยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะสอนก็คือข้อไหนที่มันมีวิธีทำที่เร็วขึ้น หรือเราไม่จำเป็นต้องทำตรงๆในข้อไหนพี่ก็จะสอนเทคนิคให้นะครับ เพื่อที่จะได้เอาเวลาไปทำในข้อที่ยากๆ ข้อที่ต้องคำนวณเยอะๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาลองเริ่มดูกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ถามว่าพิจารณาแผนภาพระดับพลังงานของอิเล็กตรอนในอะตอมของไฮโดรเจนดังนี้ แล้วเขาก็ให้แผนภาพมานะครับ โจทย์ถามว่าอะตอมไฮโดรเจนในสถานะพื้นเนี่ยสามารถดูดกลืนแสงที่พลังงาน หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลได้หรือไม่ แล้วก็ถามเหตุผลว่าเพราะเหตุใดนะครับ ช้อยก็จะมีว่าได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้เหตุผลมา ทีนี้เราลองมาดูทีละ choice กันเลยก็ได้ เราลองมาดู choice หนึ่งก่อน เขาบอกว่าได้เพราะอิเล็กตรอนสามารถเปลี่ยนระดับพลังงานจากระดับ n เท่ากับสอง ไประดับ n เท่ากับสาม ได้ ว่าไง ข้อนี้ผิดตั้งแต่ n เท่ากับสองแล้วครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอะตอมไฮโดรเจนเนี่ยอยู่ในสถานะพื้นถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดการเปลี่ยนระดับพลังงานจริงๆอ่ะเขาก็ต้องเปลี่ยนจาก n เท่ากับหนึ่งเนาะ ก็คือมันสถานะพื้นคือ หนึ่ง เอส หนึ่ง เนาะของไฮโดรเจน ส่วนข้อสองได้เพราะอะตอมไฮโดรเจนสามารถดูดกลืนพลังงานเท่าใดก็ได้ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองจุดหนึ่งแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูล ก็คือถ้าใส่พลังงานเข้าไปเท่าไหร่ มันก็ดูดได้หมดระหว่าง ศูนย์ ถึง สองจุดหนึ่งแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลนะครับ ซึ่งข้อนี้คิดว่าถูกไหม ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าการที่เราจะดูดกลืนพลังงานเข้าไปได้เนี่ย การที่ธาตุธาตุหนึ่งจะดูดพลังงานเข้าไปได้เนี่ย มันจะต้องเป็นค่าที่จำเพาะกับกับพลังงาน ก็คือจำเพาะกับผลต่างระหว่างระดับพลังงาน เช่น ผลต่างระหว่าง อี หนึ่ง กับ อี สอง ถูกไหม อันนี้ห่างกันเท่าไหร่ ลองลบดู สองจุดหนึ่งแปด กับ ศูนย์จุดห้าห้า ก็ห่างกัน สองจุดหนึ่งแปด ลบ ศูนย์จุดห้าห้า ได้ หนึ่งจุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลนะครับ ถ้าเราใส่ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลไป มันไม่เกิดอะไรขึ้น สั่งใส่ หนึ่งจุดหก ขึ้นไป ไม่เกิดอะไรขึ้น หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูล ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น ค่าที่จะทำให้เกิดคือค่าจำเพาะค่านี้นะ ที่เขากำหนดมาก็คือ หนึ่งจุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลนะครับ ทีนี้ลองดูอันอื่น ระหว่าง n เท่ากับหนึ่งกับ n เท่ากับสาม ลองดูตรงนี้นะครับ ชิป พี่ว่าตรงนี้นะ อันนี้ สองจุดหนึ่งแปด กับ ศูนย์จุดสองสี่ ห่างกันเท่าไหร่ ลองลบกันดู สองจุดหนึ่งแปด ลบ ศูนย์จุดสองสี่ ได้ หนึ่งจุดเก้าสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ สมมุติเราใส่ หนึ่งจุดเจ็ด เข้าไปไม่ได้ใช่ไหม หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูล เราใส่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ค่าต่อไปที่จะทำให้มันดูดเข้าไปได้ก็คือ หนึ่งจุดเก้าสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลนะครับ ถึงจะเกิดการเปลี่ยนระดับพลังงานจาก n เท่ากับหนึ่งไป n เท่ากับสาม ก็ว่าไป ถ้าเป็นค่า หนึ่งจุดหกสาม ก็ n เท่ากับหนึ่ง ย้ายระดับพลังงานไป n เท่ากับสอง นะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีเนี้ยเราลองดูข้อต่อไป ไม่หมายถึง choice ต่อไปกันนะครับ choice ต่อไปก็คือไม่ได้ เพราะ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูล คือพลังงานที่น้อยนะ น้อยเกินกว่า ที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมของไฮโดรเจน อะไรคือพลังงานที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมของไฮโดรเจนได้ล่ะ เราต้องย้อนกลับไปดู เราลองนึกภาพดูนะว่ามันมีระดับพลังงานเยอะๆอยู่อะแล้วการที่มันหลุดออกไปได้ ก็คือระดับพลังงานชั้นที่ไกลที่สุด ชั้นที่ไกลมากๆเลย ก็คือชั้นที่ infinity นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมไฮโดรเจนในสถานะพื้นนะ ต้องย้ำตรงนี้ ก็คือการใส่พลังงานเข้าไปให้ผลต่างระหว่าง อี หนึ่ง กับ E infinity เนาะ ซึ่ง E infinity ก็คือมันไม่มีแรงดึงดูดอะไรระหว่างตรงนั้นกับนิวเคลียสอะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ไกลมากๆ ก็คือหลุดจากอะตอมไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นค่ามันเลยเป็นศูนย์ พลังงานของชั้นนั้นเลยเป็นศูนย์นะ และเขาบอกว่ามันน้อยเกินกว่าที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมไฮโดรเจนได้ ซึ่งค่าเท่าไหร่ล่ะที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมไฮโดรเจนได้ เราก็ต้องลองกันดูนะครับ มันคือการเทียบระหว่าง E infinity กับ E หนึ่ง ซึ่งก็คือห่างกัน สองจุดหนึ่งแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลนั่นเอง อ้าว หนึ่งจุดแปด ถึงปะ ก็ไม่ถึงนะ แสดงว่าข้อสามใช่คำตอบไหม เราลองย้อนไปอ่านดูอีกทีดีๆ เขาบอกว่าไม่ได้เพราะ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูล คือพลังงานที่น้อยเกินกว่าที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมไฮโดรเจน อันนี้ก็ถูกของเขานะ แต่ว่ามันไม่ตอบคำถามของโจทย์ครับ ที่โจทย์เขาถามว่ามันดูดกลืนแสงเท่านี้ได้หรือไม่เพราะเหตุใด คือโจทย์ถามอย่างหนึ่งแต่เหตุผลที่ตอบอ่ะ มันเป็นเหตุผลที่ถูกนะ แต่ว่ามันไม่ได้อธิบายสิ่งที่เขาถามอ่ะ เนาะ ก็คือมันดูดไม่ได้แต่มันไม่ใช่ว่าไม่ได้เพราะว่ามันน้อยเกินกว่าที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมไฮโดรเจนได้ มันไม่เกี่ยวกัน ต่อให้มันเป็นความจริงก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นข้อสองก็ผิดข้อสามก็ผิดนะ ทีนี้ลองมาดู choice สี่ ได้เพราะ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลคือค่าพลังงานที่มากกว่าผลต่างของระดับพลังงานระหว่างสถานะพื้นกับระดับพลังงานที่สอง จุดเนี้ยเราหาไว้แล้วคือค่า หนึ่งจุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า มันมากกว่าผลต่างของระดับพลังงานทั้งสองเนาะซึ่งมันมากกว่าก็จริงแต่ว่ามันไม่ถูกเพราะอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้ละที่บอกว่า พลังงานที่ดูดเข้าไปเนี่ยมันต้องพลังงานที่จำเพาะพอดีมันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ถ้ามันมากกว่าน้อยกว่ามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นข้อสี่เลยเป็นคำตอบที่ผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าตอบข้อห้าเนาะ เราลองมาดู เขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่า หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเอ็ด กิโลจูลเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับผลต่างระดับพลังงานระหว่างสถานะพื้นกับระดับพลังงานใดๆของอะตอมไฮโดรเจน เหตุผลตรงถูกเป๊ะเลยเนาะอย่างนี้ โอเค ทีนี้ เราลองย้อนกลับมาดูตรงตารางนี้หน่อยอันนี้พี่อยากจะให้เป็นความรู้เสริมว่าค่าพลังงานแต่ละค่าที่เขาออกมาให้เนี่ย เราจะเห็นว่าเออ มันเกิดมาจากสูตรนี้ครับน้อง สูตรเขาเรียกว่าสมการของโบนะก็คือ อี เอ็น เท่ากับ ลบ อาร์ เอช คูณหนึ่งส่วน n กำลังสองเนาะ ก็คือ ตรงนี้ อี หนึ่ง ก็คือพลังงานชั้นที่หนึ่งก็เอา n เท่ากับหนึ่งไปแทน ตรงที่เป็น อี สอง ก็ใช้พลังงาน n เท่ากับสองไปแทน อี สาม ก็เอาพลังงาน n เท่ากับสามไปแทนประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรเนาะอย่างนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้เรียบร้อยลองไปข้อต่อไปกันได้เลย ข้อต่อไป โจทย์กำหนดข้อมูลดังนี้ อิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจนที่สถานะพื้น อันนี้ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ ที่สถานะพื้น จะอยู่ในออร์บิทัลที่ระดับพลังงานต่ำสุดที่เป็นไปได้ เมื่ออะตอมได้รับพลังงานมากพอจะเปลี่ยนไปในสถานะกระตุ้นโดยมีหนึ่ง หนึ่งเท่านั้นนะหนึ่งเวลหนึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนเปลี่ยนไปอยู่ในออร์บิทัลที่ระดับพลังงานสูงขึ้น ก็คือข้อนี้โจทย์กำหนดข้อมูลมาเฉยๆเหมือนโจทย์กำหนดทฤษฎีมาแล้วให้เราเอาทฤษฎีไปทำงานต่อ จากข้อมูลข้างต้นการจัดอิเล็กตรอนในสถานะพื้นและกระตุ้นของอะตอมที่ต่างกันระวังตรงนี้นะต่างกัน เพราะฉะนั้นบางคนทำลงไปงงเอ้ยทำไมไม่มีคำตอบที่ถูกเพราะมันเป็นอะตอมที่ต่างกันนะมันไม่ใช่อะตอมที่เหมือนกัน โอเค ทีนี้เราลองมาดู ทีละ choice กันเลยนะครับ choice แรกสถานะพื้นเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี สาม ถูกปะ ก็ถูกนะ เพราะว่าอันนี้สิ่งนี้ต้องจำไปจนตายเนาะสามเหลี่ยม หนึ่ง s สอง s สาม p สาม d สี่ s สี่ p สี่ d สี่ f นี่เนาะแล้วก็ต้องเรียงโทษทีต้องเรียงลงมาอย่างนี้ตรงๆ อันนี้คงรู้กันไว้หมดแล้วล่ะ ก็ต้องฝึกให้คล่องในตรงนี้เพราะว่าข้อสอบออกการเรียงอิเล็กตรอนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราลองมาดู choice หนึ่งสถานะพื้น หนึ่ง เอส สอง บรรจุเต็ม ตามด้วย สอง เอส สอง บรรจุเต็ม ตามด้วย สอง พี บรรจุเต็ม ไม่อ่าบรรจุไม่เต็มแต่ว่าตามด้วยบรรจุสามตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังถูกอยู่ ทีนี้ลองมาดูสถานะกระตุ้น หนึ่ง เอส สอง บรรจุเต็ม สอง เอส สอง บรรจุเต็ม ต่อไป สอง พี สอง แล้วก็ไป สาม เอส สอง เราจะเห็นว่า P มันเต็มหกเนี่ย แต่เรามี สาม เอส อะมาแย่งไปสองตัว ไปสองอิเล็กตรอนละ ข้อนี้กระโดดไปจากที่ที่มันควรจะเป็นสองอิเล็กตรอน แต่ว่าโจทย์กำหนดว่าอะไร แค่หนึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่านั้นที่เปลี่ยนไปอยู่ในระดับออร์บิทัลที่พลังงานสูงขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด แต่ผิดหนึ่งข้อก็เลยผิดทั้งหมดเลยเนาะ ก็คือข้อหนึ่งผิด ต่อให้อีกซีกหนึ่งจะถูกก็ตาม ข้อสอง สถานะพื้น หนึ่ง เอส หนึ่ง สอง เอส สอง ข้อนี้มองตอบได้เลย หนึ่ง เอส หนึ่ง แล้วมีตัวด้านหลังมาก็รู้แล้วมันไม่ใช่สถานะพื้น ตัดทิ้ง ข้อนี้ไม่ต้องไปดูต่อได้เลย แต่ดูต่อไหนก็ได้ ถ้าตอนทำข้อสอบจริงไม่ต้องไปดูต่อ เราเห็นนี้เราตัดทิ้งออกไปได้เลยนะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี ห้า สี่ เอส หนึ่ง ตรงตามนี้นะ ก็คือมีอิเล็กตรอนหนึ่งตัวโดดไปอยู่ตรง สี่ เอส แสดงว่ามันเป็นสถานะกระตุ้น ก็ตรง มีอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวด้วย ที่กระโดดไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูก แต่อย่างที่ว่าต่อให้ถูกตัวเดียวก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเขาต้องการถูกทั้งสองช่องเนาะ ต่อไป choice สาม เอ่อ เอ อาร์ เออ อันนี้ทุกคนต้องจำได้เนาะ แก๊สเฉื่อย H E N E A R K R X E R N เนาะ ฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปตอน ซีนอน เรดอน ต้องจำแต่ละตัวได้นะ เพราะมันจะมีประโยชน์มากในการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ทีนี้เราเห็นว่า เอ อาร์ มัน สิบแปด ใช่ปะ ก็คือ อ่ะ วันนี้คือ สิบแปด ก็คืออันนี้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อิเล็กตรอนนะ ก็คือ สิบแปด บวกหนึ่ง บวกสอง รวมทั้งหมดได้ ยี่สิบเอ็ด อิเล็กตรอน เราเห็น ยี่สิบเอ็ด อิเล็กตรอนเราต้องฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้แล้วในเด็กม.ปลายทุกคนต้องจำได้ว่า เลขอะตอมเป็น ยี่สิบเอ็ด คือธาตุ transition ตัวที่ต้องจำได้เลยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ ก็คือ S C T I V C R M N F E C O N I C U แล้วก็ Z N นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง สามสิบ อันนี้ใครจำไม่ได้ก็ต้องไปทวนมาด้วยนะครับ จุดนี้ อันเนี้ย เราความจริงควรจะ จัดเรียงกันคล่องอยู่แล้วของอิเล็กตรอน ตัวพวกนี้เนาะ อันนี้เราลองย้อนกลับไปดูตรง choice สามนะครับ ก็คือ เอ อาร์ สาม ดี หนึ่ง สี่ เอส สอง อันเนี้ยเราเห็นว่ามันเรียงถูกถูกไหมเพราะ เราต้องเรียง สี่ เอส ก่อน สาม ดี เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสถานะพื้นถูกต้อง ดูตัวข้างๆเหมือนกันเป็นสถานะกระตุ้นของ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สาม เอส สอง สอง เอส อ่ะมันควรจะตามด้วย สอง พี ถูกไหมแต่อันนี้มันดันไป สาม เอส แล้วมันไปกี่ตัวมันไปสองตัวโจทย์ต้องการให้ไปแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิด ข้อสี่ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง ไม่มีอะไรผิดเลยข้อนี้ เป็นสถานะพื้นถูกต้องตามที่เขาต้องการ ตัวข้างๆมัน หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี ห้า สี่ เอส หนึ่ง จุดอยู่ตรงนี้ สาม พี ห้า สี่ เอส หนึ่ง เนาะ อิเล็กตรอนที่ควรจะเป็นของคุณ สาม พี เนี่ยเขากระโดดไปอยู่กับคุณ สี่ เอส แล้ว เพราะฉะนั้น เขากระโดดไปกี่ตัวล่ะกระโดดไปแค่ตัวเดียว ก็ตรงตาม definition ที่โจทย์กำหนดมาเลยว่า มีแค่หนึ่ง valence อิเล็กตรอนที่เปลี่ยนไปอยู่ในออร์บิทัลที่พลังงานสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง ข้อนี้เลยตอบข้อสี่ เนาะ แต่ก่อนไปข้อสามลองดูข้อห้ากันก่อนเนาะจะได้ครบ ข้อห้า มาสไตล์เดิมอีกแล้วอาร์กอน สาม ดี สอง สี่ เอส หนึ่ง เมื่อกี้เราคุยกันว่าข้อสามผิดข้อสามถูกเพราะฉะนั้น ไอการจัดเรียงของข้อห้ามันก็ต้องผิดถูกไหมเพราะว่าอันนี้เราบอกแล้วว่ามันเรียงถูก และมันคือตัวเดียวกันสามกับห้าเพราะฉะนั้นข้อห้าก็ต้องผิดเนาะ และตัวด้านขวา หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง ข้อนี้ก็เป็นสถานะพื้นปกติของมันเพราะฉะนั้น ไม่ใช่คำตอบที่ถูกมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในช่องสถานะกระตุ้นเนาะ เรียบร้อย ทีนี้ลองไปดูข้อต่อไปนะครับก็คือข้อสาม โจ